สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผู้ว่าราชการณรงค์ศักดิ์สั่งพักงานนายกอบจ.พะเยาพร้อมพวก เซ่นคดีทุจริตซื้อท่อคอนกรีตเสริมเหล็ก ณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาลงดาบวรวิทย์บูรณศิริ หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.หลังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 มีคำสั่งรับฟ้องคดีทุจริตจัดซื้อท่อคอนกรีต 129 ท่อน งบประมาณ 241,800 บาท มีรายงานว่านายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้ลงนามสั่งการให้นายวรวิทย์บูรณศิริ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา พร้อมพวกรวม 4 คน ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการ หลังจากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 มีคำสั่งรับฟ้องนายวรวิทย์กับพวก ในคดีที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.พะเยาได้มอบหมายให้อัยการจังหวัดฟ้องนายวรวิทย์กับพวก ในข้อหาทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ และคณะอนุกรรมการได้ไต่สวนสอบสวนข้อเท็จจริงได้ความว่า เข้าข่ายมีมูลความจริงร่วมกันทุจริต ในการจัดซื้อท่อคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1 เมตรจำนวน 129 ท่อน วงเงินงบประมาณทั้งสิ้น 241,800 บาท โดยคดีดังกล่าวเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2555 ในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ